ตอนนี้มาที่ ร้านอาหาร
กาแล
อยู่จังหวัด
เชียงใหม่
ครับอยู่ข้างๆมชคือมหาลัยเชียงใหม่ วันนี้ที่
ค่ะ
29 ธันวาคม68อยากจะมากินอาหารเหนือนะครับ จะมีอย่างลำลำพองไปดูกันเลยครับ
อ่าเนอะ
หนูกดพัดไปแล้ว
ข้างเข้าก็เป็นแบบดอกไม้สวยงามนะครับ ดอกคริสต์มาสเหรอเจ้า อันนี้ดอกอะไรอย่างครับ ดอกทิวลิปกา เอ้ย ดอกทิวลิปมันก็บ่ฮู้ครับ กาแลครับ ร้านอาหารเชิญด้านล่างนะครับ dining area ครับ โอ้ ดอกไม้สวยจังเลยนะครับ โอ้ ดอกไม้สวยมากครับ โอ้ ดอกไม้สวยมาก อันนี้ ดูก่อนครับ ดอกจริงและดอกปลอม <laughs> ดอกทิวลิป โอ้ ของจริงครับเนี่ย โอ้ ดอกทิว เอ้ย ดอก ทิวลิปสิ โอ้โห อันนี้เข้ามาก็เจอดอกไม้ สวยมาก ดอกทิวลิปครับ ดอกกุหลาบครับ ดอกฟาลานอปซิสครับ ดอกไม้ฟาลานอปซิส ดอกลิลลี่ครับ สวยมาก ถ่ายรูปด้วยนะครับ
47270
อันนี้ก็นี่ครับ ดอกไฮเดรนเยียครับ โอ้ สวยมาก ทึ่งแม่ละเดี๋ยวไปดูนะครับ อันนี้ก็โอ้โห มาหาถ่ายรูปกันครับ สวยมากครับ ครับ ขอบคุณครับ
รอคิวเข้าโต๊ะ
โอ้ ดอกลิลลี่นะครับ ของจริงนะครับเนี่ย โอ้โห ดอกไฮเดรนเยียครับ โอ้ ของแท้ครับ สวยมากครับ สวยมาก นะครับ ถ่ายรูปหน่อยครับ หนึ่ง สอง โอ้โห ของแท้ครับ โอ้โห ทำไมสวยขนาดนี้ คนนะอะไรเงี้ย โอ้โห นี่ฟาแลนอปซิสครับ โอ้ ลงมาข้างล่างนะ โอ้โห สวยมากๆครับ โอ้โห ลิลลี่ โอ้โห ของแท้เลยครับเนี่ย โอ้ สวยครับ แม่ ครับมาชมไอ้ดอกอะไรไม่รู้กันนะ โอ้สวยจริงครับ มาชมดอกไม้ครับ ดอกไม้ก่อนกินข้าว คือฟ็อกนะฟ็อก อีจูนี่คือฟ็อกมั้งฟ็อก โอ้โหโอเคครับ ร้านอาหารนะครับ ดอกกุหลาบครับ สวยมากครับ โอ้สวยมาก โอ้ดอกไม้สวยพิทูเนียครับ โอ้สวยมากครับ โอ้ โอ้ ไม่อิ่มเลยครับ สวยจริงๆร้านอาหาร นี่ฟาราน็อกซีครับ สวยมากครับ โอ้สวยสวยสวย โอ้ชอบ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  ชอบจังเลย นี่ครับเมื่อกี้เข้าห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ <laughs> โอ้โหเนี่ยบรรยากาศดีมาก สวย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  โอ้โห สวยจริงๆ <laughs> อิ่มเอิบครับ ต้องมาที่นี่ โอ้สวยครับนี่ ทิวลิปครับเนี่ย ไฮเดรนเยียทิวลิป ครับ สวยมากครับ ลิลลี่สวยมาก สวยทุกอย่างเลยครับมาอาหารกาแลอำเภอ เมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับอยู่ข้างๆมช มหาลัย เชียงใหม่ อยู่เส้นทางหลัง ครับ ผ่าน โอเค <laughs> ไปเปิดดูอาหารกากอไก่ซาลอลิงสกาแล